สถานีวิทยุเสียงอิสลาม คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา ติดต่อคณะผู้จัดทำรายการ โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า สาม เจ็ด แปด หก ต่อไปนี้เสนอรายการ บทความพิเศษโดยอาจารย์ฮูเซ็น ฉิมกุล
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ครับขอความเมตตาความกรุณาปราณีจากเอกองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพึงประสบแด่พวกเราทุกๆคนครับวันนี้เราก็ยังอยู่กับ เนื้อเรื่องนะครับชีวประวัตินะครับของซอฮาบะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมคนนี้ครับท่านฏอลฮะตุบนุอุบัยดิลละห์นะครับผู้เป็นหนึ่งในสิบที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมรับประกันเนี่ยนะครับว่าเขาจะได้สวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับแล้วก็ท่านยังเป็นอีกหนึ่งในหกซอฮาบะห์นะครับที่ท่านอุมัรเนี่ยได้คัดเลือกไว้ว่าให้เป็นผู้ที่มีสามารถที่จะรับตำแหน่งคอลิฟะห์หลังจากท่านอุมัรได้ นะครับแล้วก็อีกทั้งท่านยังเป็นหนึ่งนะครับในห้าของคนที่ท่านอบูบักรอัสซิดดีกเนี่ยได้แนะนำให้รู้จักอิสลามนะครับแล้วท่านก็ยังเป็นหนึ่งในแปดนะครับคนที่เข้ารับอิสลามในยุคแรกๆนะครับคือในแปดคนแรกที่เข้ารับอิสลามเนี่ยมีท่านฏอลฮะตุบนุอุบัยดิลละห์เนี่ยรวมอยู่ในนั้นนะครับซึ่ง ประวัติศาสตร์ของท่านฏอลฮะเนี่ยที่เราจะทราบมาเนี่ยนะครับในความโด่งดังของท่านก็คือการที่ท่านเนี่ยได้ปกป้องท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยนะครับจนถึงกระทั่งว่านิ้วมือของท่านเนี่ยถูกตัดขาดออกไปจนกระทั่งว่ามือของท่านเนี่ยไม่สามารถที่จะใช้การได้มือขวาของท่านเนี่ยนะครับนั่นก็คือการท่านฏอลฮะเนี่ยได้ปกป้องท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมใน สงครามอุฮุดนั่นเอง ครั้นเนี่ยนะครับ เมื่อ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยเสียชีวิตลงนะครับท่านฏอลฮะก็ยังคงอยู่นะครับ อยู่ร่วมนะครับในสมัยของท่านอบูบักรนะครับจนกระทั่งว่าท่านอุมัรตราบจนถึงในครั้นเมื่อท่านอุสมานบินอัฟฟานเนี่ยได้เข้ามารับตำแหน่งคอลิฟะห์เนี่ยนะครับท่านฏอลฮะตุบนุอุบัยดิลลาห์เนี่ยท่านเนี่ยได้เป็นคนแรกๆนะครับคนแรกๆเลยที่ได้ได้ได้สลามนะครับแล้วก็ให้สัตยาบันนะครับกับท่านอุสมานบินอัฟฟานนะครับ ครั้นเมื่อช่วงท้ายนะครับของเอ่อสมัยของท่านอุสมานบินอัฟฟานเนี่ยนะครับท่านอุสมานบินอัฟฟานเนี่ยอย่างที่เราทราบกันนะครับก็ถูก ถูก กบฏเนี่ยนะครับสังหารท่านนะครับรวมตัวกันแล้วก็ไปสังหารก่อกบฏเกิดขึ้นท่านอุสมานก็ถูกสังหาร เมื่อท่านอุสมานถูกสังหารเนี่ยนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเป็นช่วงระยะเวลานานไม่ไม่นานนะครับประมาณสามวันหรือสี่วันเนี่ยในอิสลามช่วงนั้นก็จะไม่มีคอลิฟะห์ยังไม่มีผู้นำจนกระทั่งถึงว่าเมื่อท่านอาลีนะครับบินอบีตอลิบเนี่ยก็ขึ้นมาเป็นคอลิฟะห์ท่านฏอลฮะตุบนุอุบัยดิลลาห์เนี่ยท่านฏอลฮะเนี่ยนะครับก็ได้ให้สัตยาบันนะครับเป็นคนแรกๆอีกเช่นเดียวกันด้วยกับมือของท่านที่ที่เป็นมือที่เป็นอัมพาตเนี่ยนะครับไม่สามารถที่จะใช้การใช้งานได้นะครับเอ่อเพราะว่าไปปกป้องท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในสงครามอุฮุดนั่นเอง เมื่อท่านตอลฮะเนี่ยนะครับให้สัตยาบันกับท่านนบีท่านตอลฮะก็ขอเนี่ยนะครับ ขอร้องต่อท่านอาลีนะครับเรียกร้องให้ท่านอาลีเนี่ยนะครับได้ เรียกนะครับแล้วก็จัดการ คนที่มาสังหารท่านอุสมานให้เรียบร้อยนะครับแต่ด้วยในขณะนั้นเนี่ยนะครับในความ โกลาหลในความวุ่นวายในโลกอิสลามในตอนนั้นเนี่ย ท่านอาลีเนี่ยนะครับก็ยังไม่สามารถที่จะ ทำตาม คำเรียกร้องของท่านตอลฮะได้นะครับเมื่อท่านตอลฮะก็รอคอยเนี่ยนะครับรอว่าเมื่อไหร่ท่านอาลีเนี่ยจัดการจนกระทั่งว่าเป็นเวลาหลายเดือนเข้านะครับ ท่านตอลฮะก็รู้สึกว่ามันเริ่มจะช้าไปแล้วท่านตอลฮะก็เลยไปปรึกษาท่านซูเบรนะครับท่านซูเบรบินอาวาม แล้วก็ทั้งสองท่านเนี่ยก็ไปหาพระนางไอชะนะครับแล้วก็มีความเห็นทั้งสามคนนี้มีความเห็นความเห็นเดียวกันว่า ท่านอาลีเนี่ยจะต้องจับ คนที่สังหารท่านอุสมานเนี่ยมาลงโทษนะครับซึ่งคนที่สังหารท่านอุสมานตอนนั้นเนี่ยก็มีเยอะมากๆนะครับ ซอฮาบะห์หลายๆคนเนี่ยก็รู้หมดว่าใครเนี่ยนะเป็นคนสังหารใครเนี่ยเป็นคนลงมือใครเนี่ยเป็นคนที่เอ่อ เอ่อร่วมกันสังหารท่านอุสมานทั้งหมดเนี่ยรู้ทั้งหมดนะครับ เมื่อทั้งสามคนเนี่ยนะครับท่านตอลฮะท่านซูเบรแล้วก็พระนางไอชาเนี่ยรวมตัวกันนะครับก็ต้องการที่จะเดินทางนะครับไปหาท่านอาลี นะครับที่เมืองบัสรอแล้วก็ไปยังเมืองกูฟะ ทีนี้สลับกันครับท่านอาลีก็เดินทางออกมาจากนอกเมืองบัสรอเมืองกูฟะเนี่ยนะครับก็ออกมาทั้งสองก็ยังไม่ได้เจอกัน นะครับเมื่อ ท่าน กองคาราวานนะครับของท่านซูเบรของท่านตอลฮะแล้วก็พระนางไอชาเนี่ยมาถึง เมืองบัสรอนะครับโดยที่ท่านอาลีเนี่ยได้ทราบข่าวว่า ทั้งสามคนเนี่ยจะเดินทางมาที่เมืองกูฟะก็คือก่อนจะเข้าเมืองกูฟะก็ต้องไปบัสรอก่อนท่านอาลีก็ได้กำชับนะครับกำชับให้ คนสนิทของท่านเนี่ย พยายามกันนะครับไม่ให้ทั้งสามคนเนี่ยเข้าไปถึงเมืองกูฟะได้ทีนี้ที่ที่ท่านอาลีเนี่ยนะครับต้องการที่จะกันไม่ให้ทั้งสามคนเข้าเมืองกูฟะเนี่ยไม่ใช่เพราะว่าท่านอาลีเนี่ยกลัวว่าจะจะมีอะไรเกี่ยวกับการปกครองของท่านหรือเปล่าจะมีปัญหาอะไรไม่ใช่นะครับท่านอาลี ต้องการให้ความปลอดภัยกับพระนางไอชะนะครับต้องการรักษาความปลอดภัยให้กับซอฮาบะห์ทั้งสามท่านนะครับเพราะว่า คนที่สังหารท่านอุสมานทั้งหลายนะครับ อยู่อาศัยอยู่ในเมืองกูฟะนะครับส่วนใหญ่แล้วอาศัยอยู่ในเมืองกูฟะท่านอาลีก็เลยไม่ต้องการให้ทั้งสามคนเนี่ยไปเข้าไปในเมืองนั้นนะครับเดี๋ยวกลัวจะเป็นอันตรายแก่ ท่านตอลฮะนะครับหรือว่าท่านซูเบรหรือพระนางไอชาก็ตาม แล้วก็เมื่อ จนกระทั่งว่าเมื่อทั้งสองนะครับทั้งสองฝ่ายเนี่ยนะครับได้มา เจอหน้ากันได้มาพบกันนะครับที่เมืองกูฟะเดินทางมาถึงเมืองกูฟะกันด้วยกันทั้งคู่เนี่ยนะครับ ท่านอาลีเนี่ยก็ได้ส่งนะครับท่านเกาะเกาะบินอัมเนี่ยนะครับ เอ่อเป็นตัวแทนไปหาพระนางไอชานะครับท่านเกาะเกาะเนี่ยก็กล่าวเนี่ยนะครับกล่าวกับพระนางไอชานะครับว่าไออุมมะมาอักดามะกีฮาดันบะลัดก็คือเขาพูดกันนะครับโดยการให้เกียรตินะครับท่านก็ก็ให้เกียรติพระนางไอชาก็โอมารดานะครับเอ่ออะไรล่ะที่ทำให้ ท่านเนี่ยต้องเดินทางมาถึงเมืองนี้เลยนะครับ แล้วก็ ฟะกอลัตพระนางไอชาก็ได้กล่าวนะครับว่าไอบุนัยยะอิสลาฮ์บัยนันนาสที่พระนางไอชามาพระนางไอชากล่าวนะครับมาที่นี่เนี่ย มาเพื่อประนีประนอมมาปรองดองกันเท่านั้นไม่ได้มาที่นี่มาเพื่อ การที่จะต่อสู้กันหรือมาที่มาที่จะ ต้องการ ทำสงครามไม่ใช่เลยนะครับเมื่อท่านเกาะเกาะนะครับได้ยินดังนั้นก็เอาคำ บอกของพระนางไอชาเนี่ยจุดเป้าหมายของพระนางไอชาแล้วก็ท่านซุเบรท่านตอนฮาเนี่ยไปบอกกับท่านอาลีท่านอาลีก็อัลฮัมดุลิลลาห์ครับว่า มาเนี่ยพระนางไอชาเนี่ยยกกองทัพมายกกองคาราวานมาเนี่ยมาไม่ได้จะทำสงครามนะครับแต่มาเพื่อต้องการที่จะประนีประนอมมาที่ต้องการหาร่วมหาทางออกเกี่ยวกับการจัดการนะครับคนที่ สังหารบุคคลที่สังหารแล้วก็ กลุ่มคนที่สังหารท่านอุสมานบินอัฟฟานนั่นเอง เมื่อ ทั้งสองกลุ่มทั้งสองฝั่งฝ่ายเนี่ยนะครับตกลงกันได้แล้ว ทีนี้ คนที่เดือดร้อนกลุ่มที่เดือดร้อนที่สุดในตอนนั้นเนี่ยนะครับก็คือกลุ่มชนของพวกมุนาฟิกีนทั้งหลายนะครับกลุ่มคนที่เป็นกบฏทั้งหลายนะครับที่ได้ไป สังหารนะครับท่านอุสมานบินอัฟฟาน ในคืนนั้นเนี่ยนะครับ มุสลิมทุกคนเนี่ย ต่างนอนหลับนะครับนอนหลับแล้วก็สามารถที่จะหลับได้อย่างเต็มตื่นว่า เดี๋ยวจะไม่มีสงครามเกิดขึ้นนะครับไม่ต้องมาระแวดระวังอะไรกันเพราะว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยต้องการนะครับต้องการอิสลาฮ์บัยนันนาสต้องการประนีประนอมนะครับไม่ต้องการใช้ ดาบนะครับใช้ธนูในการตัดสิน เมื่อกลุ่มมุนาฟิกีนทั้งหลายเนี่ยนะครับนำกองทัพโดยอับดุลลอฮ์บินซาบะเนี่ยนะครับรู้ข่าวเข้า ก็นอนไม่หลับนะครับกระวนกระวายว่าถ้าเมื่อสองฝั่งนั้นเนี่ยเขารวมกันได้คนที่คนที่จะแย่คือใครก็คือพวกเขาเองพวกมันนั่นแหละนะครับที่เป็นคนสังหารท่านอุสมานบินอัฟฟาน ทีนี้ไอ้กลุ่มคนพวกนี้เนี่ย ก็ คิดกันแล้วว่าฉันจะเอายังไงดีจะหาทางออกอย่างไรดีที่จะทำให้สองฝ่ายเนี่ยต้องทะเลาะกันต้องให้พระนางไอชากับท่านอาลีเนี่ยต้องทะเลาะกันให้ได้ต้องให้เกิดสงครามให้ได้ถ้าเกิดสงถ้าไม่เกิดสงครามพวกเราก็จะตายแต่ถ้าเกิดสงครามเกิดขึ้นบรรดามุสลิมต่างหากล่ะที่จะเป็นคนที่สู้กันเองแล้วก็ได้เสียชีวิตกันไปกันเองนะครับ เมื่อในค่ำคืนนั้นเนี่ยไอ้พวกมุนาฟิกทั้งหลายเนี่ยก็ประชุมรวมตัวกันว่า เดี๋ยวเมื่อรุ่งเช้าเลยสางตอนเช้าเลยที่ ยังมี เวลาที่มันยังมืดๆอยู่นะครับยังแสงสลัวสลัวอยู่เราเนี่ย ไปตีเราตีฝ่ายของท่านอาลีก่อนก็คือฝ่ายของเราเองตีพวกเราเองก่อนต่อมาเนี่ยเราก็แบ่งไปอีกไปตีฝั่งพระนางไอชะนะครับแล้วก็บอกว่าเนี่ยเป็นทหารมาจากทหารของท่านอาลีนะแล้วก็ไปตีพระนางไอชะแล้วเมื่อไปตีกองทัพของท่านอาลีนะครับแล้วก็บอกว่าเราเป็นทหาร จากพระนางไอชะ เมื่อรุ่งเช้ามาถึงเนี่ยนะครับพวกนี้ก็ทำตามแผนนะครับทำตามที่ได้ตกลงกันไว้จนกระทั่งว่า ทหารทุกคนเนี่ยนะครับทั้งสองฝ่ายเนี่ยก็ลุกขึ้นลุกฮือว่าตัวฝั่งเราเนี่ยถูกลอบสังหารและถูกลอบโจมตีแล้วนะครับก็หยิบดาบหยิบโล่หยิบธนูทุกอย่างขึ้นเข้า ฟัน กระหน่ำตีกันเนี่ยนะครับซึ่งท่านตอลฮะนะครับท่านตอลฮะตอนนั้นน่ะท่านน่ะพยายามตะโกนนะครับแล้วก็บอกว่าให้ทุกคนเนี่ยสงบลงสงบลงนะครับอย่าได้ใช้ดาบอย่าได้ใช้ ความรุนแรงนะครับเข้าตัดสินแต่ก็ไม่ทันแล้วครับว่าเพราะเมื่อ ได้ ดาบมันได้ลิ้มรสเลือดแล้วเนี่ยนะครับทุกอย่างมันก็ดำเนินต่อไปนะครับจนกระทั่งว่าถึงเวลาที่ท่านตอลฮะตุบนุอุบัยดิลละเนี่ยท่านก็ถูกสังหารลงในสงครามนี้นั่นเองนะครับโดยที่สงครามนี้ท่านตอลฮะก็ได้เสียชีวิตตายชะฮีดลงโดยที่ท่าน ท่านซูเบรบินอาวามก็ได้เสียชีวิตลงอีกเช่นเดียวกันนะครับในสงครามนี้ สงครามนี้เนี่ยนะครับก็เรียกว่าเป็นสงครามอูฐนะครับสงครามอูฐที่เป็นสงครามที่เกิดขึ้นระหว่าง ท่านอาลีนะครับกับพระนางไอชะซึ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับเกิดจากความเข้าใจผิดกันเกิดขึ้นเนี่ยไม่ได้เกิดขึ้นเพราะว่าท่านอาลีไม่ได้ชอบพระนางไอชะหรือพระนางไอชะเนี่ยมีปัญหากับท่านอาลีไม่ใช่นะครับแต่เกิดขึ้นโดยกับน้ำมือบุคคลที่สามที่ต้องการที่จะให้อิสลามเนี่ยนะครับมุสลิมเนี่ยมีปัญหากันเอง แตกกันเองนะครับ บรรดานักวิชาการเนี่ยนะครับก็ได้ให้นะครับบทสรุปเนี่ยนะครับว่า เราเนี่ยไม่สามารถที่จะ ตัดสินนะครับว่า กองทัพนะครับหรือฝักฝ่ายไหนเนี่ยเป็นฝ่ายที่ถูกมากกว่ากันฝั่งนี้ผิดมากกว่าฝั่งนี้ถูกมากกว่านะครับเพราะว่า บุคคลต่างๆเนี่ยล้วนแล้วเป็นบรรดาซอฮาบะห์นะครับในสองฝ่ายเนี่ยทั้งสองฝ่ายก็มีบุคคลที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมรับรองนะครับว่าเป็นชาวสวรรค์ทางฝั่งพระนางไอชะก็มีท่านตอลฮะอิบนุอุบัยดิลลาห์ท่านซุเบรบินอาวามที่ท่านนบีรับรองนะครับส่วนฝ่ายท่านอาลีนะครับก็มีท่านอาลีอิบนุอบีตอเลบที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมรับรองว่าเป็นชาวสวรรค์นะครับ ซึ่งในเหตุการณ์เหตุการณ์นี้เนี่ยนะครับก็มี มุสลิมเนี่ยนะครับเข้าร่วมประมาณ ห้าหมื่น คน นะครับแต่ ในในช่วงยุคนั้นในตอนนั้นเนี่ยนะครับ คนที่เป็นมุสลิมเนี่ยมีมากนะครับหลายๆแสนคนนะครับจนกระทั่งว่ากี่ล้านคนเนี่ยนะครับในช่วงตอนนั้นแต่มี จำนวนคนเนี่ยเข้าร่วมแค่เพียงน้อยนิดแค่ ห้าพัน ห้าหมื่น คนนะครับในระหว่างสอง สองฝักสองฝ่ายเราจะเห็นได้ว่า อีกมีอีกซอฮาบะห์อีกหลายท่านนะครับแล้วก็มุสลิมในยุคนั้นอีกหลายคนนะครับที่ไม่เข้าร่วมในในการเอ่อ เหตุการณ์ในครั้งนั้นนะครับสงครามอูฐไม่ว่าจะเป็นท่าน ซะบินอบีวะกอสนะครับอย่างที่เราเคยได้พูดได้เล่าประวัติของท่านไปนะครับว่าท่านซะบินอบีวะกอสเมื่อเกิดฟิตนะห์เกิดขึ้นเกิดเรื่องราวที่เป็นความ แตกแยกนะครับความวุ่นวายในสังคมนะครับแล้ว อย่างที่ท่านซะบินอบีวะกอสเนี่ยนะครับได้ บอกไว้กับพวกเรานะครับเมื่อถ้าเกิดว่า พายุเนี่ยนะครับมันกำลังโหมกระหน่ำนะครับเป็นพายุทรายซึ่งเรายังมองทางไม่เห็นข้างหน้าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับท่านซะก็ได้ให้ให้ความ แง่คิดกับพวกเรานะครับว่าเราจะเดินไปทางซ้ายหรือทางขวานะครับซึ่งแน่นอนว่าเราก็ไม่ไม่สามารถที่จะเดินไปทางไหนได้เราก็ต้องหยุดอยู่กับที่รอเนี่ยนะครับจนกว่าทำไมไอ้พายุทรายนั้นเนี่ยมันจะสงบลงแล้วก็เราได้เห็นทางขึ้นได้เห็นทางชัดขึ้นได้เห็นข้างหน้าชัดขึ้นเราถึงจะเลือกที่จะเดินไปทางขวาหรือเดินไปทางซ้ายนะครับซึ่งด้วยในเหตุการณ์นี้เนี่ยนะครับในสงครามอูฐท่านซะบินอบีวะกอสเนี่ยก็ทำไมครับ ยะตะซัลฟิตนะท่านก็ออกมานะครับไม่ยอมแล้วก็ไม่ไม่ที่จะเข้าร่วมไม่ว่าจะเป็นฝ่ายท่านอาลีหรือฝ่ายพระนางไอชาก็ตาม หรือแม้กระทั่งในสงครามซิฟฟีนนะครับระหว่างท่านอาลีแล้วก็ท่านมูอาวิยะห์ท่านซะบินอบีวะกอสก็ไม่เข้าร่วมนะครับไม่ว่าจะเป็นฝ่ายไหนไม่ว่าจะเป็นฝ่ายท่านอาลีหรือฝ่ายท่านมูอาวิยะห์ก็ตามท่านซะบินอบีวะกอสก็ ไม่ขอที่จะเอาตัวเองเนี่ยเข้าไปมีส่วนร่วมนะครับกับ เหตุการณ์ความวุ่นวายต่างๆนะครับ แต่นะครับท่านตอลหะฮ์อิบนุอุบัยดิลลาห์เนี่ยท่านก็ได้เสียชีวิตลงนะครับในสงครามในสงครามอูฐซึ่ง นักวิชาการได้บอกกับพวกเราอีกนะครับว่า บุคคลต่างๆเหล่านี้เนี่ยเขาเป็นบุคคลที่รอฎิยัลลอฮุอันฮุมนะครับที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยทรงพึงพอพระทัยในพวกเขานะครับซึ่งพวกเราเนี่ยนะครับ ไม่มีสิทธิ์ไม่มีเสียงนะครับไม่มีหน้าที่ที่จะไปติไปเตียนว่า ทำไมซอฮาบะห์ไม่ทำแบบนี้ล่ะทำไมท่านท่านนี้ไม่ทำอย่างนั้นล่ะถ้าทำแบบนี้อย่างนี้ก็คงไม่เกิดขึ้นนะครับไม่ไม่ใช่หน้าที่ของเรานั่นคือสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงกำหนดมาแล้วนะครับ สิ่งนั้นก็ต้องเกิดขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นความวุ่นวายอะไรต่างๆที่มันจะเกิดขึ้นนะครับกลับมา ในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยนะครับไม่ว่า ถ้าเกิดเรื่องอะไรเกิดขึ้นนะครับความขัดแย้งระหว่างใครเนี่ยนะครับบางครั้งเนี่ยการที่เราหยุดอยู่นิ่งๆหยุดอยู่เฉยๆรอเนี่ยนะครับรอให้ สิ่งต่างๆเนี่ยมันเบาลงมันเคลือบเอ่อมันเริ่มคลายลงเนี่ยมันก็อาจจะเป็นดีกว่าดีกว่าการที่เราเนี่ยบางครั้งเนี่ยออกตัวแรงนะครับล้อฟรีนะครับออกไปก่อนออกฉันได้ยินมางี้อ่ะพูดไปก่อนเลยนะครับบางครั้งการอยู่นิ่งๆอยู่เฉยๆก่อนเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ดีกว่าการที่เราเนี่ยจะเลือกฝักเลือกฝ่ายแล้วก็ สนับสนุนฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดไปเลยนะครับนี่ก็คือ เป็นชีวประวัติคร่าวๆนะครับของท่านฏอลหะฮฺอิบนุอุบัยดิลละห์นะครับผู้ซึ่งที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ย ได้รองรับนะครับรับรองว่าท่านคนนี้เนี่ยได้เป็นหนึ่งในชาวสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาซึ่ง ซอฮาบะห์คนต่อไปนะครับคนถัดไปที่เราจะได้พูดถึงในชีวประวัติของท่านกันก็คือท่านซาอิดอิบนุอามิรอัลจุมาฮี นะครับซึ่งซอฮาบะห์ท่านนี้เนี่ย เป็นซอฮาบะห์นะครับท่านเนี่ยก็เป็นซอฮาบะห์ที่เข้ารับอิสลามนะครับใน ยุคหลังจากที่ เกิดการฮิจเราะห์แล้วนะครับท่านซาอิดอิบนุอามิรอัลจุมาฮีเนี่ย ช่วงตอนนั้นเนี่ยนะครับเดี๋ยวเราจะได้พูดถึงประวัติของท่านกันโดยละเอียดนะนี้เราก็จะเกริ่นให้ฟังก่อนเนี่ยนะครับว่า ท่านเนี่ยเข้ารับอิสลามเนี่ยหลังจากที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยฮิจเราะห์นะครับจากเมืองมักกะฮ์ไปสู่เมืองมะดีนะห์เรียบร้อยแล้วนะครับเกิด สงครามบาดัรเกิดขึ้นแล้วเกิดสงครามอูฮุดเกิดขึ้นแล้วนะครับและหลังจากนั้นเนี่ยท่านซะ ท่านซาอิดอิบนุอามิรอัลจุมาฮีก็ได้เข้ารับอิสลาม เดี๋ยวเรา จะได้รับทราบนะครับได้รับรู้กันนะครับว่าทำไมอะไรถึงทำให้ท่านซาอิดอิบนุอามิรอัลจุมาฮีเนี่ยได้เข้ารับอิสลามนะครับอะไรที่ดลใจให้ท่านเนี่ยได้เข้ารับอิสลามได้รู้จักศาสนาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาโปรดติดตามรับชมกันในตอนต่อไปครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์ฮูเซ็น ฉิมกุล ผลิตรายการโดยสถานีวิทยุเสียงอิสลามคลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธาสื่อบริการสาธารณะสื่อที่ไม่มีโฆษณา ร่วมสนับสนุนการทำงานศาสนาได้ที่ ธนาคารกสิกรไทย เลขที่บัญชี ศูนย์ ศูนย์ เก้า แปด สี่ เก้า สาม เก้า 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 ชื่อบัญชีวิทยุเสียงอิสลาม